สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอม ชาแนลนะคะ
ร้อนไหมครับ
มินน้อยกินข้าวนะคะ กินตรงไหนก็ไม่ดีเท่าตรงนี้นะคะ กินเองเลย อยากกินใกล้ลุงช่างนะคะ ตักกินเลย เป่าก่อน
ร้อน ผัดมาใหม่ร้อน แสดงหิวมากอันนี้
หิวเหรอคะ ตักแล้ว ตักแล้วทุกคน เป่าก่อนเด้อ <laughs> มีเอาลิ้นแตะดูด้วย
เอายัง
ถ้าทางจะหิวนะนี่ เป่าเอง ตักเอง กินเองนะคะ
อ้ำเลย อ้ำเลย
อร่อยไหม
อร่อย ฝีมือแม่จ่อยอร่อย
วันนี้ไม่ให้ใครป้อนเลย กินเองเลย อื้อหือ อร่อย ท่าทางจะหิวนะคะ เอาตักกินเลย เอากินดีๆ
เอาทางนั้นไม่ได้ เอาทางนั้นเข้าไม่ได้ มันจะเข้าทะลุคอ ไม่เอา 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 มันจะเข้าคอลูก ไม่ดี เอาทางนี้นี่ เขาไม่กินทางนี้จ้า เออ มันทะลุคอเราดิ
ไม่มีอะไร ของภาษา
อร่อย ใส่นู่น ใส่ถ้วย ใส่จานไหม
เอาป้อนลุงช่างด้วย
ไม่ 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 ว้า เราป้อน ป้อน อันนี้ ป้อนนะ ป้อน
<laughs>
ป้อนหน้าดู นะ
โอ้โห
กินข้าวแล้ว ระวังหลังนะ ระวังหลัง ปวดหลังนะ นั่นน่ะ
ตั้งดีเด้อ มิน ตั้งกินดีๆ เด้อ วันนี้กินเองเลยนะคะ ลุงช่างป้อนได้หนึ่ง กินเองหนึ่งนะคะ เมื่อวานกินได้ 12 คำ
ระวังหลัง ระวังหลัง ระวังหลัง
มากินข้าว กินข้าว
หลังหมดแล้วก็ย้อนหลังอ่ะ
อืม
เปรี้ยวใช่ไหม
ไม่พูดเหรอ
คนรับโทรศัพท์ เว้ย
อืม
อยากก็ไม่บอกเว้
เออ
ย มันใส่นี่นี่เราต้องใส่นี่ครับข้าวผัดต้องใส่นี่ ต้องไข่ด้วย ต้องใส่ไข่ด้วยนี่ ไม่หยิบอย่างนั้นไม่หยิบอย่างนั้นไม่สุภาพไม่สุภาพนั่นน่ะ ไม่สุภาพเลยใส่ช้อน
อ
ใส่ช้อนใส่ช้อน
ืม
ใส่ช้อนนี่ใส่ช้อนนี่
3-4 คำแล้วนะคะ
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เอาอะไร ปลาหมึกอ่ะกลัวปลาหมึกปลิวไปแบบไม่ไปไหนมันไม่ไปไหนหรอกปลาหมึกเราน่ะอย่าให้สายขาดแล้วกัน สายขาดแล้วมีร้องไห้ตามนะมึง
สายขาดก็เป็นลูกโป่งสวรรค์เลย
เก่งจังเลย
กินหลายคำแล้วนะเนี่ย
พี่จ่อยทำให้ก็อร่อยอยู่ พี่จ่อยทำให้อร่อย อืม ทำทำอาปาก อืม อืม
อืม แซ่บ
อืม
วันนี้ให้ลุงช่างป้อนนะคะ
ไข่ ใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วก็ใส่เนื้อหมูด้วย เนื้อหมูมีประโยชน์นะเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย เคี้ยวไป
หมดยัง
เก่งเว้ย เก่งเว้ย
กินได้หลายคำแล้ว
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเลยเคี้ยวเลยนี่ เคี้ยว เคี้ยวห้ามอมไม่อม ไม่อมเดี๋ยวไม่หมด
มาแล้วนะคะ
อมเดี๋ยวข้าวมัน
ตะแกรงพัดลม
ไม่ย่อยนะอม ต้องเคี้ยว ข้าวจะได้ย่อย
มีน้องแมงเม่าอยู่เต็มเมื่อเช้าเลยถอดมาล้าง
อืม
ไปอีกคำนึงหมดยัง
เมื่อคืนแมงเม่าเยอะมากพี่เสือ
หมดยังข้าวดูดิหมดยัง
เป็นแสน
หมด
เป็น
แสน
แล้ว
แสน
หมดแล้ว
โอ้โห ฮะ
อันนี้อีก
อืม
อ๋ออันนี้มันต้องใช้ไขควง ต้องใช้ไขควงถอดเองไม่ได้ อืม
ใช้ไข่ควงใช่ไหมคะ
อืมต้องใช้ไขควง
อืม
แกะออก
เดี๋ยวพี่เสือถอดพัดลมไปล้างนะคะเพราะว่าเมื่อคืนแมงเม่าถล่มนะคะ
ยังเมาอยู่เลย
อ่ะแม่มาแล้วไปละ
ไม่เห็น
กินข้าวอีกแล้ว
เอาอีพ่อยนะไม่เห็นหน้าไม่เห็นแล้วมั้งนี่ใช่เห็นมันขี้แดงมันจะกินนั่งขี้เล็กมันยังเขียวมันวะน่ะ
นางไม่แงน
อืม
นางไม่แงนเนี่ยไม่เห็นไม่ได้กินตั้งแต่หึงแล้วได้
นี่ไง
โอ้นี่อะไรนะย่า
มินเคยกินไหม
นางไม่แงน
โอ้ นางไม่
มากินเลย
เป็นพวงเลย
เอาของก็อยู่นี่ด้วยส
อืม
เอากินแล้ว
อืม
อย่าตากแดดได้มันระเบิดได้ไหม
เป็นไปเหรอ
มันเป็น
นะ
อันนั้นเอามาไว้บน
มินกล้ากินไหม
เออมันไม่ระเบิดหรอกของฉัน
กล้ากินไหมมันไม่กินนะไปเอ๋
สั่งฝั่งเถอะ
อืม
เป็นไงย่า
อร่อย
นางไม่เห็น
อร่อย
ชิมก่อน
แคบเลย
เอามาฝากป้าแตนแต่ว่าเรากินก่อน
อืม
พอละมันละหมดปะประเด็นละมาบอลเบ็ดน่ะ
เปรี้ยวลองชิ
<laughs>
อย่างอีกบัด
นางไม่แงน
เหมือนคล้ายๆเหมือนที่เรากินวันนั้นอะ
นางบ้ง นางบ้งนั่นแหละ
ต้องกินหลายๆตัวมันถึงอร่อย
บอลแม่ดู
อืม
บอลแม่เธอดูน่ะ
อืมแซ่บ แซ่บอยู่
พอพี่น่ะเอาตัวบงแล้วมาคือกระสอบแล้วน่ะ
อืม
มา เออเขาก็แน่นอนละ
อืม
เขาก็เห็นอยู่มาก็เขาก็เอา
เอาหนูกินไหม
เขาตัวบ้งมาขังไว้
โอ้ป้อนเบะด้วย
เอามาขังไว้แล้วก็มันเป็นนางแบบนี้เราก็กิน
พอก่อนลูก
เดี๋ยวให้เบะเคี้ยวก่อน
พอก่อน ต้องมาคือหนูกิน อ่ะป้อนป้าแนน
ค่ะ ค่ะ อืม อร่อยย่า
อร่อยอร่อยอ่ะ อามีน้อยข้าวอ้ำ
อืม
เราไปเพิ่มเนี่ยเพิ่มเกิน
มินน้อยล่ะ
มีน้อยลองกินดี เป็นยังไง
มินน้อยป้อนเบะแล้ว
มามาแม่มิน แอนแนนมาน้ำตาไหลแล้ว น้ำลายไหลแล้ว
อืม อ้าวโอ
9 โมงแล้วนะ
้
กิน ข้าว
ป้อนเบะหนูไม่กินเหรอ อิ่มหรือยังกินข้าวเร็วกินข้าวกับลุงช่างเร็ว
พอแล้ว
หืม
เป็นแน่นั่นก็ใส่กางเกงตัวใหญ่
ไม่ได้ชงใช่
ฝากยาย
โอ้แบ่งให้ยาชี น่ารัก
เอากางเกงฟรีเลยนี่
ฮะ
กางเกงฟรีเลย
ตกแล้วลูก
เอาเมื่อวาน
พอแล้วพอแล้ว
ยาย แน่
ลุงเซลเหมือนยายแล้วทุกคน
บอกป้าแตนแล้วบอกป้าแตนมากินข้าวป้าแตนนะ
ก็ออกวัยรุ่น
ไอ้แนน
นั่นป้าแตนก็เคยใส่
อิ่มมาแล้วข้าว
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับแอดมินนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แอดมินทานข้าวเองด้วยวันนี้
ค่อยนั่งคู่น่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก็ตันเป็นรอย